ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีป้องกันข้อมูลไม่ให้ Hacker มาขโมยข้อมูลจากตัวเราได้กลัวไหมครับ Hacker กลัวไหมครับ
กลัวครับ
กลัวเหรอครับ
ถ้าเขาแฮ็ก
Hacker Hacker อยู่ไหน Hacker เป็นใคร
เขาเขาเป็นเออเขาเขาคือ
ครับ
เขาคือ
เขาคือใคร
เขาคือใครสักคนหนึ่งที่แฮกเก่งมาก
อ่าที่แฮกเก่งมาก Hacker น่ากลัวไหม
อืมน่ากลัวอยู่ถ้าเกิดเราไม่ระวัง
อ่า น่ากลัวถ้าไม่ระวัง แล้วคิดว่าคนที่จะโดน Hacker แฮกข้อมูลต้องเป็นใคร
ต้องเป็นคนที่ น่าแฮก ก็คือมีข้อมูลที่สำคัญ
ก็คือต้องเป็นคนที่เป็นเป้าหมายชัดเจนเช่นมีทรัพย์สินเยอะถูกไหมครับ
เอาอย่างเช่นโรนัลโด
ใช่แบบรวยๆ
อ่ามีทรัพย์สินเยอะเป็นคนรวยเป็นคนที่มีข้อมูลเป็นบริษัทใหญ่โต
ข้อมูล
สมัยก่อนเราไม่มีความจำเป็นต้องกลัว Hacker เพราะว่า Hacker เนี่ยไม่เลือกเราแน่นอนเราไม่ใช่เป้าหมายของ Hacker อย่างแน่นอนถ้านับคนทั้งโลกเนี่ยมันจะมีคนที่มีข้อมูลสำคัญคนที่เป็นบริษัทห้างร้านหรือคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆคนเหล่านั้นจะเป็นเป้าหมายของ Hacker มากกว่าแต่ปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือความคิดชุดเดิมนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับคุณคิดแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่า Hacker ยุคใหม่ ปล้นทุกคนขโมยข้อมูลทุกคน ไม่เลือกหน้าไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลสำคัญหรือคุณมีของที่เขาอยากได้หรือไม่เพราะวิธีการแฮ็กข้อมูลหรือวิธีการขโมยข้อมูลในยุคใหม่นี้เขาขโมยแบบ หว่านทั้งพื้นที่ไปเลย
อือหือ
เหมือนปาดเครื่องบิน
นะ
คอม
ป
ใช่
เขา
ืด
เขาน่าจะใช้คอมหลายเครื่อง
ถูกต้องเรามี
ไม่คอมเขาก็ดี
เอ ไอ ไว้ใช้งานสร้างประโยชน์เยอะแยะมากมายถูกไหม
อือฮึ ครับ
Hacker ไม่มี เอ ไอ เหรอ
มี
Hacker ก็ใช้ เอ ไอ เป็นบอทวิ่งไปตามทั่วทุกแห่งในอินเทอร์เน็ตสมมติยกตัวอย่างสมมติพีทเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์ หนึ่งคน
ไหม
ส่วนแพทส่วนแพทเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานกินเงินเดือนเงินเดือนไม่สูงด้วยสักประมาณ ห้าร้อยบาทต่อเดือน
<laughs>
<laughs> อยู่ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่น่าไหวไม่น่าไหว
กินมาม่าก็
โอเค
กินมาม่าก็ไม่
ไม่ไหว
ซื้อมาม่ายังไม่ครบเดือนเลยนะฮะอ่ะทีนี้
ไหว
Hacker เวลาเขาปล่อยบอทวิ่งมาตามอินเทอร์เน็ตเขาเจอสองคนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมฮะวิ่งมาเจอพีทเฮ้ย คนนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์บอทจะเอาข้อมูลของพีทเนี่ยวิ่งกลับไปให้ เอ ไอ วิเคราะห์ เอ ไอ จะวิเคราะห์ทันทีว่าคนคนนี้ดูเหมือนไม่มีทรัพย์สินไม่มี asset อะไรให้ต้องแฮ็กแต่จริงๆแล้วทรัพย์สินของคนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ ชื่อที่อยู่ติดต่อลูกค้า connection การโอนเงินการ transfer มีหลักฐานเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าเอาไปรวมๆกันกับทุกๆคน มันจะทำให้ข้อมูลนี้เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ซึ่ง Hacker สามารถเอาไปสร้างประโยชน์ได้ Hacker ได้เข้าไปขโมยข้อมูลเขาแล้วเพราะว่าอะไรคนแบบนี้แหละที่จะมีช่องโหว่เยอะที่สุด Hacker ก็จะส่งเครื่องไม้เครื่องมือเป็น bot เป็นอะไรก็ตามแต่มาขโมยข้อมูลไปแล้วเอาไปเก็บสะสมเอาไว้พอมีข้อมูลเยอะมากพอสามารถเอาไปสร้างมูลค่าในตลาดมืดได้ในขณะเดียวกันมนุษย์เงินเดือนคนนี้ก็ยิ่งดูเหมือนไม่มีอะไรวิ่งผ่านมาปุ๊บบอทสแกนโอ้
ครับ จับหัว
คนนี้นะ ทำงานบริษัทรับเงินเดือนหนึ่งเนี่ยมีวงเงินจำกัดแน่นอนโอน transfer เงินก็น้อยมีแต่รายจ่ายมีเงินโอนเข้าจังหวะเดียวที่เหลือจ่ายอย่างเดียวตลอดใช่ไหมครับถามว่า Hacker จะเอาข้อมูลคนเหล่านี้ไปทำไม อย่าลืมครับว่าเขาเป็นพนักงานบริษัท
จริงด้วย
เขาคือหนึ่งในทางเข้าของบริษัทนะครับ
อืม
ถ้าเขาเข้า network ของบริษัทได้คนคนนี้คือหนึ่งในทางเข้าเพราะฉะนั้น Hacker ก็จะไม่ปล่อยคุณไปเฮ้ยส่งทุกอย่างมาฝังไว้ในระบบของคุณ
อืม
คอยติดตามเก็บข้อมูลอยู่เสมอเมื่อคุณพิมพ์รหัสผ่านเมื่อคุณใช้ biometric คุณได้รับการใช้สิทธิ์เข้า network ของบริษัทมากขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจจะถูกฝังอยู่ในระบบของแพท เป็นหลายๆปี แต่พอช่องโหว่มันเปิดขึ้นมามันวิ่งกลับไปบอก Hacker Hacker หาทางเข้าได้นั่นคือจุดคุ้มค่าที่เขารอเห็นไหมครับทุกคนมีคุณค่า ทางด้าน Data และ สิ่งต่างๆที่สามารถเอาไปขยายผลในการทำการใหญ่ของ Hacker ได้เพราะฉะนั้น
แล้วถ้าเกิด
คุณต้องหมั่นรักษา ข้อมูลส่วนตัวของคุณให้ดีวิธีการป้องกัน Hacker คืออะไร ระบบทุกอย่างของคุณต้องเปลี่ยน password อยู่เสมอ backup ข้อมูล และ คอย ป้องกันช่องทางที่จะ นำพาไปสู่การ Hacker อย่างเช่นคลิกลิงก์แปลกๆรับ เอส เอ็ม เอส บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเข้าไปเหอะโดนแฮ็กก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งนะครับเรื่องพวกนี้มันจะย้อนกลับมาหาตัวคุณเอง
ครับครับ
ทำตัวให้สะอาดใสใสสะอาดและ clean เอาไว้นะฮะแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ดี backup ข้อมูลของเราด้วยข้อมูลของเรายังไงก็มีค่าเสมออยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต
คุณพ่อครับ
เพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ดีช่วงระวังภัยไซเบอร์จบแต่เพียงเท่านี้